สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ในกลุ่มไลน์ห้องเรียนป .1 นะคะ ก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 นะคะ เรื่องของสัตว์อวัยวะภายนอกและหน้าที่ส่วนต่างๆของสัตว์นะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่านะคะ ในสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างแมวนะคะ บ้านนักเรียนมีแมวไหมคะ ร่างกายของสัตว์เนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ที่เรียกว่าอวัยวะเหมือนคนเราเลย อวัยวะที่เรามองเห็นได้ภายนอกของสัตว์ ก็มีเหมือนกับคนเรานะคะ เช่น มีแมวมีตา แมวมีอะไรคะ มีหู แมวมีจมูก แมวมีปาก แล้วก็แมวมีอะไรคะ แมวมีขา เห็นไหมคะ ดังนั้นสัตว์ทุกประเภท สัตว์ทุกชนิด ก็มีอวัยวะภายนอก เหมือนกับคนเรานั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ คุณกระต่ายซิว่า คุณกระต่ายมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนนะ กระต่ายมีอะไรคะ มีตา ตาคนเราเอาไว้ทำอะไรลูก เอาไว้มองเห็นสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ ดังนั้นกระต่ายก็มีตาไว้มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ กระต่ายมีอะไรอีกคะ กระต่ายมีหู หูเอาไว้ใช้รับฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไป กระต่ายมีอะไรอีกคะ มีจมูก จมูกใช้ดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะ ต่อไปนะคะ กระต่ายมีอะไรอีกคะที่สำคัญเลย ปากใช่ไหมคะ ปากเดาสิคะ ปากกระต่ายเอาปากไว้ทำอะไร เหมือนกับคนเลย กระต่ายเอาปากไว้กินอาหารถูกไหมคะ นะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ขานะคะ ขา เหมือนทำหน้าที่เหมือนคนเราเลย ขาเอาไว้ยืน เอาไว้เดิน เอาไว้ในการเคลื่อนที่ กระต่ายก็สามารถใช้ในการกระโดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเท้านะคะ เท้าก็ใช้รับน้ำหนักตัวนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ให้ทำงานใส่กระดาษส่งคุณครูมานะคะ ไปหารูปสัตว์มาหนึ่งรูป จากหนังสืออันไหนก็ได้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ หรือว่าจากหนังสือพิมพ์ หนังสือการ์ตูนที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาตัดแปะนะคะหรือว่านักเรียนมีความสามารถที่จะวาดรูปนะคะสัตว์อะไรก็ได้หนึ่งชนิดแล้วนักเรียนชี้ให้เห็นนะคะแบบนี้แบบรูปม้าแบบนี้นะคะว่าอวัยวะนั้นชื่ออะไร ทำหน้าที่อะไรนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้านักเรียนทำชิ้นงานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนนะคะทยอยส่งถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องเรียนชั้นป.1 นะคะวันนี้ครูพัฒน์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ